สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีในการดูขุนแผนวัดบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรี พิมพ์หน้ากลม ที่เรียกว่าพิมพ์หน้ากลม เราสังเกตครับ ใบหน้าของพระนะครับ จะกลมดิกเลยนะครับ องค์ที่สวยติดชัดนะครับ เราสังเกตเห็นลักษณะไหมครับ ปลายหางตาจะเรียวแหลมเหมือนนางพญามากเลยครับ เห็นไหมครับ ปลายตานะครับจะแหลมเรียวนะครับ เห็นไหมครับ โดยตรงกลางตรงนี้ครับ จะเป็นลักษณะริมฝีปากเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับนะ นี่คือลักษณะใบหน้าของพิมพ์หน้ากลมนะครับ บริเวณหูซ้ายครับค่อนข้างจะยาวเรียว ขวาจะสั้น แต่ลักษณะความโค้งของหูจะมากกว่าด้านซ้ายนะ หูขวาครับค่อนข้างจะโค้งมนกว่า แต่หูซ้ายครับจะยาว ใบหน้ากลมจะเป็นลักษณะเกศปลายแหลมนะครับ โดยนะครับเกศจะเอียงมาด้านขวานิดหนึ่งทำให้พื้นที่ด้านขวามือตรงช่วงนี้ครับนะครับ จะแคบกว่าฝั่งซ้ายเห็นไหม ปลายมือนี้ครับจะแหลมเรียวค่อยๆนูนโค้งขึ้นไป จดขึ้นไปติดกับไหล่นะครับ นูนสูงกว่าเพื่อนแล้วค่อยๆคอดลาดชันลงมา พื้นผิวนะครับ เนียนตึงแล้วเราจะเห็นนะครับ เม็ดกรวดเล็กๆครับ จะผุดออกมาแค่นิดหนึ่ง แต่ต่างจากจุดที่นูนที่สุด เมื่อโดนสัมผัสใช้เราจะเห็นนะครับ เม็ดกรวดจะค่อนข้างเด่นเห็นชัดเนื้อจะฉ่ำสีจะเข้ม ดูขอบครับ ปกติจะเป็นพลายคู่แล้วลักษณะพลายคู่ก็คือมีลักษณะแบบนี้นะครับสององค์แต่ต่อกัน คนสมัยก่อนจะนิยมมาตัดหักครึ่งเพื่อนะครับแบ่งห้อยคนละองค์นะครับนะนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนนะครับสององค์ก็จะได้ราคาค่อนข้างแพง ขอบนะครับเป็นส่วนที่ใช้ดูนะครับ เหมือนตัวตัดเหรียญเลยนะครับ จะต้องเป็นชั้นครับเห็นไหมครับ เป็นชั้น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 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น มีเม็ดกรวดเม็ดแร่ดอกมะขามแซม ถ้าไม่ผ่านการสัมผัสหรือการใช้นะครับ เนื้อค่อนข้างจะตึงนะครับ เห็นไหม ตึงมีเม็ดทรายเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนี่เกิดจากการกรองสมัยก่อนครับ ช่างคนสร้างพระสมัยก่อนก็กรองดินนะครับ แต่สมัยก่อนเนาะก็ใช้พวกผ้าล่อนอะไรบ้าง บางทีมันก็ผ้าล่อนไปนานๆผ้าก็ขาดทำให้มีเม็ดกรวดใหญ่ๆแซมมาได้นะครับ ถ้าใหญ่เกินโปรดระวังเลยนะครับนะนะครับ เม็ดกรวดจะเป็นไซส์ใหญ่ก็เต็มที่ประมาณนี้นะครับ หรือใหญ่กว่านี้นาคนิดนึง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเล็กๆเห็นไหมนะครับ ให้ดูเนื้อพระด้วยดูพิมพ์ด้วยนะครับนะนะครับ ใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับ มีหน้ามีตาชัดๆองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับ ถ้าฟอร์มไม่มีหน้าไม่มีตาก็มีตั้งแต่หลายๆพันถึงหลักหมื่นอยู่ที่สภาพอย่างเดียว
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ